ละครเรื่องอะไรนะ อ๋อมารกามเทพโอ้จำไม่ได้แล้วลืม เอาใครยังร้องได้อยู่บ้างครับยกมือขึ้นหน่อย เดี๋ยวเทสหน่อย ปล่อยให้เวลาผ่านไป โดยไม่เคยรู้ว่าใจฉันต้องการ อะไร ปล่อยให้เวลาผ่านไป จนเกือบจะเสียใจไปตลอดชีวิต สิ่งเดียวที่ทำให้ใจได้คิด คนเดียวที่ทำให้ใจ ได้รู้สึกผิดในทุกๆอย่าง บนหนทางที่มันผ่านมา ช่วยกันหน่อย อยากบอกว่าคนนั้น คือเธอ คนที่ทำให้ฉันค้นเจอ สิ่งที่หัวใจต้องการก่อนวันที่ทุกอย่างจะสาย อะไรนะฮะ เพราะ หากว่าคนนั้น คือเธอ ที่ฉันต้องการให้ยืนข้างกาย เธอจะเชื่อไหมคนดี วันนี้คือเรื่องจริงในหัวใจ ก็อยากจะเดินกลับไป เพื่อจะแก้ไขอะไรที่เคยทำกับเธอ กับสิ่งที่เธอปวดใจ ฉันอยากจะลบให้มันไปจากชีวิต สิ่งเดียวที่ทำให้ใจได้คิด คนเดียวที่ทำให้ใจ ได้รู้สึกผิดในทุกๆอย่าง บนหนทางที่มันผ่านมา ช่วยกันหน่อยหนึ่งสองสามอยากบอกว่าคนนั้น คือเธอ คนที่ทำให้ฉันค้นเจอ สิ่งที่หัวใจต้องการก่อนวันที่ทุกอย่างจะสาย และหากว่าคนนั้น คือเธอ ที่ฉันต้องการให้ยืนข้างกาย เธอจะเช ชื่อไหมคนดี วันนี้คือ หลายๆคนก็ไม่ได้ฟังนานนะลืมแล้ว หลายคน เขาเรียกว่าเป็นทักษะการขมุบขมิบปาก ไม่เป็นไรเราให้อภัยเพราะเราก็จำเนื้อบ้างไม่ได้เหมือนกันผมจัดรายการ MV Request ก็จำเพลงนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับหนึ่งสองสามอยากบอกว่าคนนั้น คือเธอ คนที่ทำให้ฉันค้นเจอ สิ่งที่หัวใจต้องการก่อนวันที่ทุกอย่างจะสาย ยกให้ท่อนหนึ่ง ก็จำเนื้อได้นี่นะ ขอบคุณมากครับ ที่ฉันต้องการให้ยืนข้างกายเธอจะเชื่อไหมคนดี วันนี้คือเรื่องจริงในหัวใจ ขอบคุณหลายๆคนที่ช่วยกันร้องนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่ มีนักร้องหรือว่ามีคนที่ร้องเพลงอยู่นะครับไม่ว่าเราจะเดินผ่านไปผ่านมานะครับ แค่ช่วยเขาร้องนะครับผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นบุญกุศลมากเลยนะ เหมือนเราเดินไปแล้วเราหยอด5 บาทนะครับทำบุญทำทานตาม ตู้ ตามวัดนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่นักร้องหรือว่าศิลปินมาร้องเพลงนะครับ เขาก็อยากจะให้ทุกคนที่มาฟังเนี่ยนะได้มีความสุขไปกับเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเรารู้สึกดีขึ้นพอเขารู้สึกดีขึ้นเนี่ยนะมันก็จะรู้สึกเหมือนเราได้ ทำสิ่งดีๆนะครับในชีวิตในโลกนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เดินผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าไอ้คนที่ร้องเพลงอยู่มันจะร้องห่วยขนาดไหนก็ตามนะแต่ถ้าเราช่วยเขาร้องนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเหมือนกันแล้วก็เหมือนเราได้มีส่วนร่วมนะกับเขาด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ฝากเอาไว้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะฮะที่บางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราอาจจะได้เห็นได้ง่ายนะเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันแล้วยิ่งถ้าหากว่าใครที่เคยไปต่างประเทศหรือว่าเคยไปแบบตามถนนมันจะมีคนที่เขาแบบเปิดหมวกร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ยบางคนก็ คือ ผมว่าจุดประสงค์เขาอาจจะเป็นส่วนคือเรื่องเงินก็คือส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็อยากจะทำให้ทุกคนได้ฟังเพลงของเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมันก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะ มีความฝันอยากจะเป็นเหมือนกันนะครับอ่ะหนึ่งเพลงที่ได้การเขาเรียกว่าได้รับ request มานะครับจาก AR ส่วนตัว นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอารมณ์ไหนอยากฟังเพลงแบบนี้นะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่า ผมก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเพลงที่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ นำเนื้อนำทำนองจากเกาหลีเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเพลงไทย นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ดัง มากๆเพลงหนึ่งนะครับก็ถือว่าช่วยกันร้องนะครับ